เรื่องลับมาก
No censor.
คุณผู้ชมครับทางออกของประเทศในตอนนี้นะครับคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ยเขาเสนอให้ตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์และคุณชวนหลีกภัยเนี่ยก็ไปสรรหามา4รายชื่อครับอาจารย์นั่นก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีคนแรกก็คือคุณอานันท์- ปันยารชุนพลเอกชวลิตยงใจยุทธคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแล้วก็คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ร่วมหาทางออกของประเทศอาจารย์ทั้ง4คนนี้ถูกใจอาจารย์ไหม
ก่อนจะพูดถึง4คนเนี่ยต้องพูดถึงเรื่องการที่มีข้อเสนอกรรมการสมานฉันท์ก่อนนะครับ
ครับ ครับ
พี่คิดว่าคุณจุรินทร์มีความปรารถนาดีในการที่บอกว่าเรื่องอย่างนี้มันต้องพูดคุยกัน
ครับ
นะคะก็มีการเสนอถ้าเกิดพี่จำไม่ผิดก็คือ7ฝ่ายมีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลฝ่ายผู้ชุมนุม คนกลางอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจ ทีนี้พอข้อเสนอที่น่าสนใจเนี่ยก่อนที่คุณชวนจะขับเคลื่อนเนี่ย
ครับ
มันก็มีเสียงออกมา3เสียง
ยังไงครับ
นะคะ เสียงที่1ก็คือพรรคเพื่อไทย เขาก็บอกเขาไม่เอาด้วยเพราะเขาถือว่าเป็นการซื้อเวลา
ครับ
ให้กับพลเอกประยุทธ์นะคะแต่ตอนหลังเนี่ยพอคุณชวนขับเคลื่อนเขาบอกโอเคถ้าเป็นเรื่องสภาไม่ใช่รัฐบาลเป็นเจ้าภาพแต่สภาเป็นเจ้าภาพเขาก็ยินดีจะเอาด้วยแต่อย่าลืมนะเขามีเงื่อนไข
ครับ
ต้องเป็นคนต้องมีการประสานกับภาคประชาชนให้มากหน่อยอันนี้คืออันแรกนะครับ อันที่สองก็คือว่าทางฝ่ายของพรรคก้าวไกลนะคะสำหรับพรรคก้าวไกลเองเขาก็ไม่อยากจะเอาด้วยเหมือนกันเพราะว่าตัวเขาเองนั้นเนี่ย
ครับ
เขามีเป้าของเขาไงเราก็รู้ว่าเป้าเขาคืออะไรเราไม่พูดซ้ำตรงนี้แล้วนะคะเพราะว่าถ้าเกิดมี คณะกรรมการสมานฉันท์เกิดขึ้นแล้วถ้าเกิดคณะกรรมการชุดนี้ไม่พูดถึงเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญทุกหมวดทั้งหมวด1หมวด2เชื่อว่าก้าวไกลเขาไม่เอาแน่นอนเพราะเขาต้องการให้มีสสรที่มาจากประชาชน
ไม่เล่นด้วย ครับ
แล้วก็ต้องแก้รัฐธรรมนูญทุกหมวดไม่มีการยกเว้นนะครับส่วนกลุ่มที่3ก็คือ กลุ่มเยาวชนปลดแอกที่เขาแถลงว่าเขาไม่เอาเรื่องกรรมการสมานฉันท์เพราะเขาบอกว่านี่คือละครการเมืองเขาพูดอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นด้วยความปรารถนาดีของคุณจุรินทร์เนี่ยนะครับมันคงจะแทงได้ง่ายๆนะครับเพราะว่า3ฝ่ายเป็นแบบนี้ถึงแม้ว่าตอนนี้เพื่อไทยบอกว่าเอาละเมื่อคุณชวนขยับเป็นเรื่องของสภาไม่ใช่เรื่องรัฐบาลเป็นเจ้าภาพเขายินดีร่วมด้วยแต่พี่ยังไม่แน่ใจว่าก้าวไกลจะเอาด้วยไหมพี่ไม่แน่ใจว่าเหล่าบรรดาเด็กๆปลดแอกทั้งหลายจะเอาด้วยไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ
ครับ
เป็นแววของความล้มเหลวตั้งแต่เริ่มต้นละจาก7ฝ่ายที่คุณจุรินทร์เสนอมานะคะ
เพราะว่าธงแต่ละฝ่ายเนี่ยไม่เหมือนกัน
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย เมื่อคุณชวนขยับว่าจะไปเชิญใครมาบ้างเนี่ย
ครับ
โอ้ทอมเอ๋ย เสียงยี้มันดังลั่นจนทั้งพี่ไม่อยากจะพูดด้วยความเคารพนับถือผู้ใหญ่เหล่านั้นนะคะ คือถ้าสมมุติว่ามีการนำเสนอชื่อมาแล้วทุกคนบอกว้าว สุดยอดเลยอะคนพวกนี้จะมาช่วย
เอ๊ะแบบนี้เขามองแล้วว่ามันไม่ใช่หรือเปล่าอาจารย์
ที่เขาบอกมันไม่ใช่เพราะว่าหนึ่ง คุณอานันท์- ปันยารชุนเคยออกมาพูดว่า นายกรัฐมนตรีต้องฟังเสียงเด็กๆนะคะซึ่ง
ครับ
ท่านพูดก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องว่าต้องฟัง
อืม
แต่คนก็ไปตั้งคำถามกับท่านว่า แล้วท่านได้ฟัง พวกเด็กที่พูดจาจาบจ้วงล่วงละเมิดด้วยไหม
อืม
คือพอตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันทำให้คุณค่าของคุณอนันต์เนี่ย ด้อยลงไป
อ่า
นะฮะ ส่วนในขณะเดียวกันเนี่ยพลเอกชวลิตยงใจยุทธเนี่ยนะคะ
ครับ
หลายคนก็มองว่าเอ๊ะพลเอกชวลิตยงใจยุทธเนี่ยเวลาออกมาพูดอะไรทีไรเนี่ยมันเข้าท่าหรือเปล่าอันนี้พี่ตั้งเป็นคำถามนะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นหลายคนก็มองว่ามันจะใช่เหรอนะคะส่วนในขณะเดียวกันคุณอภิสิทธิ์นะคะ ก่อนหน้าที่จะมีการเลือกตั้งคุณอภิสิทธิ์ออกคลิปถึง3ครั้งพูดชัดเจนว่าไม่เอาพลเอกประยุทธ์
อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นหลายคนก็บอกเอ้าแล้วถ้าเข้ามาเนี่ยจะเป็นอย่างไร
อืม
คืออันนี้ไม่ใช่ว่าตำหนิอะไรนะแต่ว่าหลายคนก็ตั้งคำถามว่ามันจะใช่หรือส่วนคุณสมชายนั้นหลายคนก็รู้ว่า
ครับ
เป็นน้องเขยคุณทักษิณ
อืม
นะคะซึ่งคุณสมชายตอนนี้ยังไม่ได้ตอบรับนะคะเพราะว่าเขายังมีปัญหาเรื่องของสุขภาพอยู่เพราะฉะนั้นพอเอ่ยชื่อมา4คนนี้เนี่ยมันไม่ว้าวอะทอม
คือมันไปคนละทางเลย
มันไม่ว้าวเลยค่ะมันยี้มากเลยทีเดียวทีนี้เมื่อกี้สิ่งที่ทอมพูดอยู่ประโยคหนึ่งที่พี่ว่าต้องกลับมาขยายความก็คือ
เออ
แต่ละฝ่ายธงไม่ตรงกัน
อ่าครับ
นะฮะเอางี้ ถ้าพูดถึงธงของเพื่อไทย
ชัดเจนอยู่แล้ว
ชัดเจนมากพลเอกประยุทธ์จะต้องออกเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าในการมาพูดคุยเรื่องกรรมการสมานฉันท์เนี่ยมันต้องมีเสียงจากฝ่ายใดบ้างพี่ก็ไม่รู้นะ
อืม
เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์เสียสละด้วยการลาออกนะจะต้องมีเสียงนี้แน่นอน
ครับ
แต่ขณะเดียวกันคนที่มองว่าพลเอกประยุทธ์เข้ามาเพื่อแก้ปัญหาประเทศและในบริบทนี้ พลเอกประยุทธ์น่าจะเหมาะเพราะเขาคิดว่า เป็นคนที่มีความเด็ดขาดในการจัดการและแก้ไขปัญหาโควิดได้ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อคนหนึ่งบอกพลเอกประยุทธ์ต้องออกแต่คนหนึ่งบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยกำลังเดินหน้าไปอย่างดีอ่ะอันนี้ไม่สำเร็จข้อหนึ่งละ
มันไม่เข้าข่ายกับคำว่าสมานฉันท์
นะคะ ใช่ ในขณะเดียวกัน อีกกลุ่มหนึ่งรวมทั้งเด็กปลดแอกด้วยนะคะแล้วก็คนที่อาจจะชมเชยหนุนเขาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็คือต้องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์มิได้มีปัญหาอะไร
อืม
ปัญหาบ้านเมืองเราที่เกิดขึ้นทุกวันนี้เกิดขึ้นจากนักการเมืองบางคนต้องการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองนักการเมืองบางคนนั้นแพ้ไม่เป็น
อืม
ต้องการสลับขั้วขึ้นมาเป็นรัฐบาล
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อ กลุ่มหนึ่งบอกว่าต้องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์อีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าที่คุณคิดจะปฏิรูปนั้นคุณเป็น ปฏิปักษ์ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าคนที่ควรจะปฏิรูปนั้นคือนักการเมือง ทอมแค่3อย่างนี้มันอยู่ด้วยกันในคณะกรรมการสมานฉันท์พี่ยังไม่รู้เลยว่า
ครับ
มันจะไปตรงไหนอย่างไรได้คือการที่เราจะคุยกันแบบสมานฉันท์เนี่ยนะครับ คนที่มาคุยกันต้องไม่มีข้อแม้และไม่มีธงตั้งแต่ต้น
ครับ
มันต้องฟังกันก่อนเหตุคืออะไรผลคืออะไรแล้วจึงค่อยมากำหนดจุดยืนของตัวเองแต่นี่เข้ามาแบบกำหนดจุดยืนเรียบร้อยแล้วว่าตัวเองอยากได้อะไรแล้วจุดยืนของแต่ละฝ่ายที่เข้ามามันไม่ตรงกันและไม่ใช่ไม่ตรงกันอย่างเดียวนะมันเหมือนเป็นคู่ขนานที่ไม่มีวันจะเจอกันได้เลย
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วมันจะรู้เรื่องได้อย่างไร
อืม
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะถ้าเกิดมีการประชุมกันในที่สาธารณะนะคะหมายความว่ามีการถ่ายทอดให้เห็นใครพูดอะไรต่างๆนะ
ครับ
ทุกคนจะพูดเอาใจแฟนคลับค่ะไม่ได้พูดด้วยเหตุด้วยผลที่แท้จริงแต่จะมีความเฮ้ย FC ของฉันต้องการฟังอะไร
อ่า
ฉันก็จะพูดอย่างนั้นแหละแล้วมันจะไปสำเร็จได้ยังไงทอมจบ
ครับนี่แหละเคลียร์กันไปนะครับเรื่องดีมากรออยู่ครับ
เรื่องลับมาก
No censor.